สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาดูค่ะ คนไทยทำแกงอีสาน <laughs> แม่นาเป็นคนภาคกลางนะจ๊ะ แต่ถ้าอยากกินอาหารทางภาคอีสาน สวีเดนไม่มีขายต้องทำกินเองจ้า <coughs> ใส่ผักทุกอย่างที่มีใส่ไก่เหนียว ให้น้ำผักมันออกนะคะ แม่นาใส่น้ำแค่นิดเดียว ใส่ผักที่เราอยากกินนะมีผักอะไรก็ใส่ลงไป ตำพริกแกงก็ มีข่าตะไคร้แล้วก็ หอมกระเทียมแค่นี้เอง แล้วก็พริกแห้ง ตำ นี่ยังไม่ได้ชิมนะจ๊ะ ใส่เกลือ ใส่ น้ำปลาร้า ใส่ผงนัวนิดหน่อย แกงอีสานก็เป็นน้ำปลาร้า เก็บผักที่อยู่ในครัวนะมาแกง เอ้ย เก็บผักที่อยู่ในครัว เก็บผักที่อยู่ในสวน มะเขือนี่ซื้อนะคะ มะเขือมาอยู่ในสวน ชิมก่อน รสชาติก็โอเคนะ แต่ ก็อร่อยแล้ว แต่ก็อร่อยแล้ว แต่แม่นาจะกินรสชาติแบบว่า เค็มนิดหน่อย แต่ไม่อยากให้เค็มมากเพราะว่า อันนี้ก็เค็มมาพอแล้ว เดี๋ยวให้ผักตรงนี้มัน สลดอีกนิดนึง จ้ะ ไก่เหนียวก็รวนไว้เนี่ยจะผัดให้ลูกชาย ข้าวแม่นาก็ตักเอาแล้ว กับข้าวเยอะแยะ อันนี้แหนมซี่โครงหมู ก็จะใส่ผัก คุณนางตู่ เพิ่มกลิ่นหอมนะคะ คุณนางตู่ลงไป ใส่คุณนางตู่ลงไปก็ ปิดไฟใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเตานี้เขาจะร้อนแรง คุณนางตู่ลงไปนะคะ หอมมากเลยค่ะ ผักนางตู่ นางตู่นางรัก ที่เขาเรียกกัน นางรักก็เพราะ นางตู่ก็เพราะ นางทุกอย่างเพราะหมด เดี๋ยวเราก็จะไปทำการกินข้าว เดี๋ยวดูคลิปกินข้าวนะ เดี๋ยวดูคลิปกิน จะกินให้ดู โอเคค่ะ ติดตาม EP 2นะจ๊ะ บ๊ายบาย